Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
แล้วนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มึงมีตัวตนไหมเนี่ยหรือมึงมีแต่ช่วงล่างไว้สัตว์เอานั่งไอ้เหี้ยแม่งนั่งได้ด้วยนะ เอาไก่วิ่งผ่านเอาเข้าไป เหี้ย ซ่าแหละมึงซ่ามากใช่ไหม ยิงกูเหรอ โอ้เป็นสุสานเสียบตูดตา เสียบรองตูด
ที่หลังเยซ่าที่หลังเยซ่ากับพี่
คุณผู้ชมครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับเกม Rust อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับซึ่งผมเข้ามาเล่นเป็นประจำนะครับซึ่งถ้าใครอยากเล่น channel นี้เซิร์ฟนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนะก็คลิกดูใต้คำอธิบายนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาล่าสัตว์กันนะครับโดยสัตว์ที่เราล่าเนี่ยจะเป็นคนนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ย ผมได้เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อไม่ให้มีใครรู้เรื่องนะครับแล้วผมก็ เอาทรัพยากรปืน <laughs> เอาทรัพยากรปืนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะก็มีปืนM4 นะครับหรือ M4 นะครับแล้วมี shotgun นะ แล้วก็มีปืนพกโง่ๆนะแล้วก็มีธนูนะครับโดยที่เรา จะไปด้วยธนูนะครับปลอมแปลงนะครับ ปลอมแปลงไปกับฝูงคนนะครับว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่รู้ว่าใครจะยิงหัวเราก่อนก็เปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับจะยิงหัวกูก่อนนี่เจ๊งนะครับจริงๆนะครับเดินไปต่ออุ๊ยได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงปืนกูวิ่งก่อน ชิบ หาย ชิบ ไม่มีใคร ไม่มี ได้ยินเสียงอีกแล้ว ได้ อีกแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราเนี่ยเราต้องมาฟาร์มเอาไม้ก่อนนะครับ โดยที่ จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยก็คือไปหาทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรนะครับโดยที่ทรัพยากรเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่า แมปของเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ยังจำได้ไม่ครบนะครับ นะเอาตรงๆเลยก็คือเล่นน้อย <laughs> ง่ายๆง่ายๆไม่ยากอุ้ยใครมันโดของไปหมด ใครมึงอาจมันโดของเราไปหมดวะ เดี๋ยวให้กูเห็นนะ มันจะมาล่าสัตว์ครับคลิปนี้ โดยที่สัตว์ที่เราล่า ไม่พ้นหมูตัวนี้ก่อน <laughs> เอาวิ่งมาหักวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมฮะวิ่งมาทำไม โดน เดี๋ยวล่าหมู อ่ะแล้วนี่ <laughs> ธนูนี่มันมีตัวตนไหมเนี่ย ลอยอยู่บนอากาศเชียว ทุบโอเคได้หมูมาแล้วครับ ตอนนี้เราต้องไปต่อครับโดยที่จุดมุ่งหมายข้างหน้าก็คือ ตรงนั้นมีหมีอยู่หนึ่งตัวครับ เราจะพยายามยิงหมีกันนะ เมาคีล่าสัตว์ เมาคี ไม่โดนเอาใหม่ จะ นั่น <laughs> วู้ฮู้ วิบ ปัก แม่นแม่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วู้ฮู้ อะทำไมไม่ตายวะ เดี๋ยว ล้ม <laughs> โอ้อ้าว ยังไงยังไงยังไงเก่งเก่งนะครับ มาฟาร์มเนื้อฟาร์มเช้าสดใหม่ทุกเช้า เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนครับเมื่อกี้ เฮ้ย หรือว่าได้ยินไปเอง เป็นไปได้ว่าได้ยินไปเองนะครับอาจจะเป็นเสียงตัวเองอะไรอย่างนี้ นะครับตอนนี้เราก็ต้อง หยิบคันธนูขึ้นมานะครับแล้วก็เช็คกระสุนนะว่า พร้อมหรือยัง ตอนนี้เนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายครับก็คือดำเนินเนื้อเรื่องชีวิตไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายนะจุดมุ่งหมายคือไม่มีจุดมุ่งหมาย เท่น่าดูชิบหายนะชีวิต จุดมุ่งหมายคือไม่มีจุดมุ่งหมาย นะครับแสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่อยเปื่อย โดยซะทีเดียวนะครับ โดยที่แถวๆนี้เนี่ยก็มีคนมากมายนะครับต้องผ่านมาป้องกันที่จะเอาของนะครับเราจะดักปล้นสะดมเขานะโดยที่กระดาษเมื่อกี้กระดออาดอกระดาษเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะไม่ไปยุ่งนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าไปทำไมนะครับกระดาษนะใครที่รู้ว่าเอาไปทำไมนะครับไม่ใช่เอาไปประดับเอาไว้ใช้ประดับอย่างนี้ไม่ต้องเม้นนะ แต่ไม่มีคนเลยวะ ตอนนี้ มีทั้งหมดกี่คนวะเราจะเช็คไงนะผมจำได้ว่ามีคำสั่ง slash woo นะครับ slash แล้วก็ woo ไม่มีของ เราต้องค่อยๆดูนะครับว่า มีคนอยู่แถวนี้ไหมไม่ต้องถามเลยว่าไอ้ไก่ไปไหนนะครับแม่งขี้เกียจเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขี้เกียจเล่นหรือว่ากูไม่ชวนนะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่ผมไม่ชวนมากกว่านะครับ ดูมัน เฮ้ยกระสุนเต็มเลยเว้ย มึงอย่ามาฆ่าตอนกูเก็บของอยู่นะ กูงอนนะจริงๆงอนเป็นขี้งอนนะครับ เดี๋ยวนะ โดยที่ตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับ ไม่มีใครให้เราแบบปล้นสะดงปล้นสะ นั่นมันหมาแดง หมาแดงหมาแดงเหรอฮะอ้าววิ่งไปไหนของมัน วิ่งไปไหนของมึง วิ่งไปไหนของมึง ยิงไงก็โดน เจมมี่ แมวเจมมี่นักยิงหมามันนี่ โอเค แฮะ แดก แดก เอาเนื้อไก่มาตามแนว ฆ่าหมาจะได้เนื้อไก่ เป็นสัจธรรมของเกมรัด เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะแล้วอีกระดาษนี่เอามาทำมะเขือแล้วเนี่ย ช่างหัวแม่มันนะครับ ตอนนี้เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับดำรงชีวิตมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอคนพวกผู้เล่นใหม่เนี่ยเป้าหมายครับเรา <laughs> เป้าหมายของเราคือผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นไม่ใหม่เราก็จะไม่สู้นะเพราะว่าเรายิงไม่แม่น ยิงไม่แม่นนะครับ เดี๋ยวนะ พวกผู้เล่นเก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่เป็นทีมนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบตายแล้วเกิดใหม่มาสู้กับคนอื่นได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราก็ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนที่ไหนนะครับที่ต้องมา ดำเนินชีวิตคนเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ สร้างบ้านไว้ สร้างบ้านไว้ก็โดนถล่มบ้าน ชีวิตนี้ ค่อนข้างที่จะอับเฉา นะครับ นะเพราะว่า player ใน เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยที่ผมแจกไว้เนี่ยไอ้รัดสตรีมเมอร์อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายและทารุณนะ นี่บอกแบบตรงๆเลยนะว่าโหดร้ายและทารุณ เดี๋ยวนะเราต้องเข้า บ้านข้างหน้านี้ก่อนนะครับแต่ที่จะ <laughs> มีเสียงแมงวีค่อนข้างจะรุนแรง เจนสัมผัสได้ว่าเดี๋ยวต้องรีบโดโอ้ metal fragment ตรงนี้อะไร blueprint อะไรก็ไม่รู้ ขึ้น ฮึจะ เรามี flare โง่ๆไม่เอาโอ้โหพลังงานมีพลังงานซ่อนอยู่อยู่ไม่ได้จริงๆโอ้ยติดรังสีครับตอนนี้ติดค่ารังสีนะครับเกิน500มีหมาวิ่งไหม รังสีไม่พอติดไม้ ยังจะวิ่งไหม ยังจะวิ่งมายังจะวิ่งมาทำไม ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลว แฮะ อึบ ได้กระดาษไหมครับ ได้กระดอ อาดอกระดาษ แน่ โดของพวกนี้เอาไปทำไมกันไม่รู้นะครับเอาไว้คราฟของ นะครับ คล้ายๆกับ Minecraft เลยนะตอนนี้เราต้องหยิบธนูขึ้นมาก่อนครับป้องกันตัวระยะสั้นนะครับ ในที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเมืองที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วใครแอดเพื่อนกูมาวะนั่นมึงรู้ได้ไงวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยใครมาแอดอะไรตอนนี้ นะครับ รับแอดคาราบาวสักขวดไหมครับ ไม่มีใครเอา ชึบ แล้วคนมันหายไปไหนหมดวะ โดไม้กัน ฮึจะแอ อีก <laughs> ทีหนึ่งโอ้ย I love you นะฮะอุ้ย ตรงนั้นมีหมาดำ เราจะไม่ยุ่ง เจมจะไม่ยุ่ง นี่ขนาดจะไม่ยุ่งเลย นี่ขนาดจะไม่ยุ่ง เอายังโง่ยังอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ไม่โดนเดี๋ยว เละเละ เป็นแค่หมาเอ้ยหมา แอะ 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 ตีแบบคิดถึงมิด ตีมิดรัวๆ หมาดำนี่ได้ไอ้โครสนี่ค่อนข้างจะเยอะนะเอาไปซักเอาไปคราฟเสื้อผ้านะไอ้สีเนี่ยสีขาวนะ ซึ่ง เป็นทริคเล็กๆจาก เกมรัดนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ <laughs> ข้างหน้านี่มีกลุ่มก้อนพลังงานนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะน่ากลัวในระดับหนึ่ง ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับมีคนเยอะแยะมากมายแต่ทำไมเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ สงสัยมีแต่เราคนเดียวนะครับที่ยังอยู่ตรงนี้ เจมสัมผัสได้ ถึงพลังงานหมา มาเนี่ย ยังไม่วิ่งมาอีก วิ่งมาพร้อมธนูที่ปักหัว <laughs> นี่ ยังไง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  <laughs> ล่าก่อน เรื่องล่าสัตว์คลิปนี้เราจะเป็นเมาคลี จริงตั้งใจมาล่าคนนะทำไมมันได้ล่าหมีล่าหมาวะมาเล่นมุกควายโอ้โหได้ยินเสียงหมีได้ยินเสียงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยน่ากลัว6 6 6 6เสียง6 6มานี่ค่อนข้างที่จะอันตรายในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะไปไม่ยุ่งนะครับเจมจะไม่ยุ่งนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเราต้อง เช็คอุปกรณ์เราให้ดีๆนะ ไม่มีใครโอเคเราวิ่งต่อครับนะ จุดที่พักเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเราจะไปเรื่อยๆในที่ข้างหน้านี้เราเป็นหมู่บ้านแล้ว นะครับหมู่บ้าน บ้าน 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 อะ โอเคเมื่อกี้ตรงนี้นี่มันเกิดอาการบั๊กยังเห็นได้ชัดนะ ที่ตรงนั้นนี้เป็นเมืองที่เพิ่งเราผ่านมา โดยที่ถนนของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลมนะครับคือมันจะมีถนนสายเดียวนะครับเป็นรูปวงกลมนะครับแล้วก็วิ่งวนกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีจุด เอาของนะครับอย่างจุดตรงนี้เนี่ยโดนโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าต้องมีคนเพิ่งผ่านมาแถวนี้นะภายใน15นาทีนะเพราะว่าของเนี่ยจะเกิดภายใน15นาที นะครับเหลือกล่องควยอะไรให้กูเนี่ย หันซ้ายหันขวา ไม่มีใคร นี่ <laughs> มึงรู้เหลือ เหลือค่อนข้างที่จะเฮี้ยในระดับหนึ่ง นะครับ พวกไร้น้ำใจ ด่ามันด้วย <laughs> ว่าแต่คนนี่มันไปอยู่ไหนกันวะ อย่าให้กูเห็นนะ ถ้ากูเห็นนี่กูจะสวัสดีกูจะกราบตีนทั้งสองทีอย่ายิงกูเลย ได้ฟอกอ้าวมีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับข้างล่าง เราก็ไม่รู้ว่าฆ่ากันแถวไหนนะแต่ว่า นั่น ชิบหายแล้วยิงหัวนะครับ โดนยิงกระบาลแยกไปแล้วนะครับ เชงแคนเนล คืออะไรชื่อคนนะครับ อาจจะเขียนว่า channel หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> แม่งเขียนผิดเป็น canal เป็นช่องแคบไปซะงั้น canal ช่องแคบคุก ช่องแคบมะละกา รู้สึกว่าเน็ตไม่ไหล ตอนนี้รู้สึกว่าเน็ตหลุด เฮ้ยก็ไม่หลุดนี่ว่าแล้วตรงนั้นไข่ไปครับ เราจะทำการสังหารคนนี้นะครับโดยที่เราจะสังหารเขาด้วยธนูนะครับ พุทโจอุ้ยอุ้ย นะครับ แล้วก็หนึ่งทีนะครับ โอเค ตอนนี้เมื่อมันฆ่าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้ของอาวุธหนักกันหน่อย ภายในแล้ววะ อ่ะ เฮ้ย ดวงมันดีซะจริงเดี๋ยว มันใส่จตุคามรุ่นอะไรวะ ไอคนนี่ก็วิ่งหนีหมาหนีหมาอยู่ นะฮะตอนนี้มันคงยิงเราไม่โดนนะครับอ่ะ <laughs> ยิง ทำไมกูไปฆ่ามันด้วยกันยิงไข่มันใส่เลือดไหลตายนะครับ <laughs> เราได้หนึ่งศพแล้ว นะพร้อมกับหมาหนึ่งตัวนะครับ ในกระสุนลูกซองโง่ๆมานะแล้วก็ อุ้ยได้ MP5 รีบเก็บรีบเก็บ เฮ้ยตรงนี้มีเครื่องบินอุ้ยมี sniper ครับโอ้โหคนนี้ดีมากคนนี้ดวงดีมากครับ โอเคครับตอนนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเห็น AirDrop นะครับบินไปทางนู้นนะครับโดยที่ AirDrop เนี่ย drop ตรงนี้นะครับ เราจะ search ว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรนะครับโดยที่เราจะพยายาม ย่องๆเข้าไปแล้วกันนะเพื่อไป ใกล้ AirDrop ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีคนเนี่ยต้องการ AirDrop กันเยอะนะครับ โอเค ถือว่า เรา fail ไปจุดหนึ่งนะว่าที่เราตาม airdrop ไม่ทันนะ ไปตกตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ หลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะรู้นะครับ ว่า ผมเนี่ยเพิ่งมาเคยเล่นครั้งแรกนะถนนจุดสำคัญต่างๆนี่ผมยังจำไม่ได้เลย เดินกันต่อ นะ ไปล่าเป็นเมาคีล่าสัตว์ แล้วก็มีใครมานอนแถวนี้เสร็จกูแน่ ไอพวกชอบมานอนตามโขดหินเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มีผมนะผมเนี่ยชอบนอนตามโขดหินไว้เวลาออกนะผมจะไม่เข้าบ้านนะเพราะว่ามันท้าทายดีอะว่า wake up ตื่นนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ มีสิทธิ์ที่จะตายได้ทุกเมื่อ งั้นก็ต้องหา
Friendly ครับ friendly อย่ายิง
โอ้ friendly เลยครับ
อย่ายิงครับอย่ายิงครับ friendly ครับ friendly
friendly นี่ผมเล็งหน้าเลยเนี่ย สวัสดี
โอ้ยไอพี่เจม
โอ้สวัสดีครับ
มาทำไมเนี่ย
วันนี้ครับวันนี้คุณตามผมมานี่ครับ
โอ้ลืม คนอื่น ไม่ได้เอาปืนมา
มาหลบตรงนี้กันครับ มาหลบตรงนี้กันครับ ตอนนี้เราเจอ หนึ่งบุคคลนะครับ <laughs> จะย่องมาทำมะเขืออะไรวะ นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ปืนครับโดยการที่ เนี่ยครับเก็บครับเก็บเก็บครับเก็บ นะ
โอ้โหโหดจุ
นี่ครับเก็บครับ ผมไปฆ่าคนได้ไหมเนี่ยผมได้ sniper กับ MP4 MP5 มา ได้ยินเสียงเดินไหมครับเมื่อกี้มีเสียงคนเดินครับนึกว่าเสียงตีนนึกว่าเสียงตีนกูเองวะ เป็นไม่ได้ว่าเสียงตีนผมเอง
พี่อย่าลืมทางกลับบ้านนะเดี๋ยวกลับไม่ได้หรอก
ทางกลับบ้านอยู่ตรงไหนกลับไม่เป็น
เอ้า
ผมวิ่งตามถนนอย่างเดียว
อันพี่ก็วิ่งตามถนนกลับ
เมื่อกี้มี airdrop แถวเนี้ยครับผม
ไป ผมมา airdrop
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
ผมมา airdrop มาหาคนยิง airdrop มาหาคนยิง airdrop แต่ไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยไม่ได้เอาปืนอะไรมาเลย
นะครับ ตอนนี้คุณออกกล้องอยู่
แล้วบอกว่า โอ๊ย
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นผมวะเนี่ยเทพวะเนี่ยใช้ได้ อุตส่าห์ปลอมแปลงชื่อ
ใช่จำเสียงได้
<laughs> จำเสียงได้เลยนะใช้ได้ใช้ได้
ใช่เสียงอย่างนี้มีคนเดียว
นี่เราต้องค่อยๆไป เราต้องค่อยๆสอดส่อง มันจะไปยืนโทงเลยนะทำไมมา <laughs> เดี๋ยวเขาก็ฆ่าคุณตายหรอก ว่าแต่ airdrop นี่มันอยู่ตรงไหนวะครับผมลงไปตรงไหนแล้วผมไม่เห็น
มันมีคนเก็บไปแล้วพี่ ซึ่งอู้ขาหัก
มี bandage ไหมครับ
มีอะมี
ดี
ขาหักขาหัก
ทำไมกูต้องมาดูแลมึงด้วยเนี่ย
พี่เอาปืนไปเถอะ
ทำไม
พี่เอาปืนพี่ไปเถอะ
ทำไม
เอาไว้กินยามจำเป็น
อันนี้คือไปขโมยไข่เข้ามาวะ อันนี้คือ มึงยืนโทงเทงนี่มึง มันมีหมอยด้วยเหรอวะเซิร์ฟนี้ ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวยืนโชว์ดูพี่ เดี๋ยวรู้เลย
ยื นโชว์ โอเคครับตอนนี้ผมต้องเข้าภารกิจผมก่อนครับเพราะว่าภารกิจผมเนี่ยคือการไปล่าสัตว์ ไปล่าคนเนี่ยแหละง่ายๆ
ไม่ใช่คนล่าเหรอพี่ล่าคนเนี่ย
ผมฆ่ามาหนึ่งศพแล้วผมได้สไนมาด้วยครับไม่อยากจะโชว์
พี่ยิงหัวผมเลยยิงหัวผมจะอันนี้ไปเกิดบ้าน
ไอ้เฮียนี่อยากตาย
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
ผมยิงหัว เดี๋ยวผมยิงหัวให้นะครับคุณมาตามดูในคลิปเอา ยิงหัว ได้เนื้อไก่เว้ยโอเค โอเคครับ เราก็ได้ เมื่อกี้เราก็ ทำการจัดการยิงหัวเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นรายที่2นะครับซึ่งเขามามอบเรานะครับมามอบ เรามอบในการที่ ตายห่านะครับตาย ไอ้ง่ายคือการตายห่าให้เราดูนะครับซึ่งแถวนี้ก็ไม่มีคนเลยนะครับต้องค่อยๆไป จริงๆเนี่ยต้องค่อยๆไปยิ่งกว่านี้เนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยมัน จังไรครับเอาง่ายๆคือแม่งไม่อยู่หรอกตามที่จุดต่างๆเงี้ยคือแม่งอยู่บนเขานะครับอย่างที่เรารู้ เด็กหลังเขา นี่กูยิงได้นะ ลองยิงหมีเป็นการทดสอบครับเพราะว่าปืนนี้เนี่ยผมไม่เคยยิงมาก่อน โอ้โหค่อนข้างที่จะ เสียงน่ากลัว เฮ้ยตรงนั้นมีเสาด้วยครับ นะมีเสาวิทยุ โอเค ตรงนี้มีเสานะครับ มีพลังงานบางอย่างนะครับแล้วก็น่าจะมีคนอยู่ด้วย ตรงนี้มีกระต๊อบโง่ๆหลังหนึ่งนะครับซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ ชีวิต ตรงนี้มีบ้านคนนะครับ มีบ้านคนอยู่ตรงนั้นหลังใหญ่ๆนะครับนั่นคือบ้านคนนะครับสิ่งก่อสร้างที่มันน่าอัศจรรย์ใจ ตรงนี้เป็น ที่ที่ค่อนข้างที่จะมีสินค้าเยอะ เอ๊ะใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่วะ ไม่ทราบนะครับจำไม่ได้ว่าข้างในนี้เป็นเขาวงกตหรือเปล่าแต่น่าจะใช่ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีปืนเกิดทุกกล่องนะครับเป็นบั๊กของเกมนะทุกเซิร์ฟด้วยนะครับ ปืนค่อนข้างจะเยอะหรือเปล่านะครับเราจะรีบ move เข้าไปดูกันนะครับตอนนี้ โอเค ชึบอ้าวไอ้เหี้ยไม่มี fail ตั้งแต่บ้านหลังแรกชิบหายแล้ว โอ้เข้ามาดูครับ อาจจะมีคนวิ่งเข้ามาโดแล้วก็เป็นได้อันนี้อาจจะเป็นของห่วยเฮ้ยไม่ห่ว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 ยเว้ยเก็บนะครับเก็บ ไว้ที่ปกติเนี่ยปืนจะเกิดกล่องนี้โอ้โห นี่มันทรัพยากรอันมีค่าโอ้โหกูอยู่ตรงนี้ได้ต่อแล้ว นะครับยาเมื่อกี้เนี่ยเป็นยาลดรังสีนะครับ ฮึจะอ่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใคร อุ้ยเริ่มแรงนะครับรังสีนี่เริ่มแรงแล้ว ฮึบ มี pickaxe อันหนึ่งนะครับโง่ๆไม่เอา ว่ามันเป็นกล่องที่ค่อนข้างที่จะห่วยแตก แสดงว่าผมว่ามีคนมาโดแล้วนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ respawn โอ้โห โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับอยู่ไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องกิน consume อันนี้ก่อนนะครับแล้วก็กินอันนี้ครับ นะเดี๋ยวที่เราจะมาล่ากล่องนี่ไงเห็นไหม เจอ laser sight นะครับ laser sight นี่คือred dot ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีเป้าอย่างนี้ขึ้น <laughs> เจ๋งขึ้นในระดับหนึ่งอะเนี่ย โอ้โห โอ้มี medic pack นะครับซึ่งเราจะกินไอ้นี้ต่ออีกหนึ่งแผง ขอยาแก้ปวดหนึ่งแผง หกหก พ่อมันนี่ ชิบหายแล้วตรงนี้คุณจะออกไงเลยเนี่ย ถ้าทางตรงนี้จะเป็นเขาวงกตนะครับ เราต้องรีบออกไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด <laughs> Oh shit help help โอเค ทางกลับบ้านกูอยู่ไหน <laughs> ชิบหายแล้ว หลงทาง ให้ตายเถอะซาร่า แต่มัน ทำไมมันสับไม่หมดวะ <laughs> วิ่งเข้าไปเรื่อยๆไม่มีคนเลยนะครับไม่มีใครให้ล่าสัตว์ เราจะ headshot มันก็ไม่ใช่เรื่อง ใครมาทักอะไรเนี่ย <laughs> พี่เจมอะไรล่ะโอ้ยตายกูยังหลงบ้านอยู่เลยครับตอบแป๊บครับ ฮิ ชุดน้ำเงิน ไม่เอาครับ เหมือนชุดจะหายด้วยนะชิบหายละโอ้โหรับคนเข้าแก๊ง <laughs> เหมือนนี้ชีวิตนี่โอ้โหมันทำตัวเป็นแก๊งมาเฟียอินเทอร์เน็ต แหม่ไม่ธรรมดา ไม่ได้ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีทางกลับบ้าน ไม่มีทางกลับบ้านนะอย่างนี้จะอยู่ได้ยังไง มี laser sight ชิบหายแล้ว โอ้ เหนื่อยใจจริง นะ ทางกลับบ้านกูอยู่ไหน ทางกลับบ้านกูอยู่แถวไหน นะ จะใครมาที่ดึงเลยเหรอโอ้ยตายดิ ทางกลับบ้านหนูอยู่แถวไหน เอ้ยมีแต่ปืนแล้วก็ผีไฟฉาย อย่าให้กูฉายเข้าหน้าให้นะ <laughs> ว่าแต่ตอนนี้เราวิ่งมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับยังไม่เจอ หมู่บ้านหรือแถวที่เราอยู่เลยนะครับเราจะหา มุมหลบแถวๆนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหลงทางในระดับหนึ่งนะครับเอาง่ายๆคือกูหลง นะครับก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับ ก่อนที่น้ำตาจะไหลเราต้องร้องเพลง ประกอบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่รู้นะว่าคนไทยมา ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลม หายใจ หุย เดี๋ยวนะผมว่าแถวๆนี้นะกำลังดี โอเค เราจะนอนกันแถวนี้นะครับ ครับ นอนกันแบบแมวๆเลย โอเค เดี๋ยวนะ รอก่อน รอ ทำได้แค่รอ มีฟืนมีไฟโอเคมี research kit Require 1 paper จิบหายแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับนะแล้วก็ สร้างเตาไฟไว้แถวนี้นะเผื่อจะมีเหยื่อเข้ามานะไม่รู้ว่าเราจะเป็นเหยื่อหรือเปล่านะครับก็ต้องขอจบการ cast Rust part 3นะครับในการล่าสัตว์นะล่าคน <laughs> ล่าจริงๆก็ล่าสัตว์ด้วยแหละนะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับผม bye ครับผมหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบผลงานของ channel นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบนะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆผ่าน Facebook นะครับโดยการกดแบ่งปันกดรูป Facebook นะครับรอมันขึ้นมาครับแล้วก็พิมพ์ที่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับขอบคุณครับ
Tragedy, why are you my remedy? If I lost insanity, why are you my clarity? You my clarity.